โอเคครับ ได้เวลาทอดแล้วนะครับ นี่น้ำมัน โอเค โอเค เราก็เอาจุบน้ำมันออกนิดนึง นี่ ใส่นี้ จานไว้เนาะ โอ้ อร่อย <coughs> อร่อยแท้แต้อร่อยแต้แต้ <coughs> เอาน้ำมันออกหน่อยนึงเนาะ so อันน่ะมัน บ่เราไปทอด มันจึงบ่เต้น น้ำมันจึงบ่เต้น นี่ โอเค สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยไหมสวยไหม ไม่สวยเท่าคุณหรอก <laughs> เฮ้ย โอเค มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ นี่ไงครับ โอเค ตามขั้นตอน เหมือนไส้กรอก โอเค แล้วดูกันไปดูยาวๆเลย สนทนากันไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อ ทำจริงเลย เดี๋ยวมาล้าง เขียงก่อน โอเค นี่ โอเคครับ <coughs> นี่ไง ทองก็มี เขาเอิ้นทอง ไม้ ไม้เขียบ ไม้ตะเขียบใหญ่ พลาสติก อันนี้เราก็เอา เยื่อ กระดาษ ทอดแล้วก็มา ไว้ ซับน้ำมัน ดูไกลๆมาดูไกลๆเห็นไหมครับ เห็นอยู่เนาะ โอเค นี่ข้าวก็สุกแล้ว นี่ไง ข้าวสุกแล้ว โอ้โห สุดยอด อืม ไม่มีการตัดต่อนะครับ เอาเลย นี่ไง ลงไปเลย โอ้โห สุดยอด อ้าว โอ้ อ่ะ โอ้ โอเค อย่าเต้นใส่มือผมก็แล้วกันนะครับ อุ้ย กลัวกลัวกลัวเสียโสม <laughs> อ่าโอเค โอเคครับ <coughs> มาดูใกล้ๆเนาะ ยอด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เตาก็ไม่ได้ล้างน้ำมันเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคมาดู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  แล้วก็ปิ้นมันนิดนึง ไม่ต้องปิ้นแรง ปิ้นค่อยๆ <laughs> ปิ้นเบาๆใช่ไหมครับโอ้ยสวยไหม ปลา crappie อเมริกานะครับโอ้ยสวยจัง สวยจังเลยนะน้อง โอ้โห นี่ไงเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดอ่าฮะ แต่ว่าเตาผมนี่ต้องได้คลีนนะครับ <laughs> ดูอีกที เมื่อตะกี้นี่ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดอ่าไฟแฟลช ดูเห็นไหม สวยไหมสวยไหม ไม่ต้องสนนะ เตาผมทั้งหลังเนี่ย มันไม่อุ้ย เกิดไฟไหม้ <laughs> ไม่ใช่ ถ้าเราทอดนี่มันเราต้องระวังนะ น้ำมันไปเจอกับไอ้ ไฟอยู่ตรงล่างนี่มัน มันจะเกิดไฟก็ได้แต่ว่าถ้าเราดูก็ไม่เป็นไร นี่ ตามธรรมดาผมเนาะ ผมต้อง อะไรนะอุ้ย เต้นถึกมือเสย นี่ต้องได้เซ็ต อ่ะ ไง ดูใกล้ๆนะครับโอ้ย สวยไหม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  น่ากินไหมครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะครับ นี่ ถ่ายรูปอีกกล้องหนึ่งไปให้หลานสาวดู อุ้ย เห็นไหม อ่าใกล้ละใกล้ละใกล้ละโอเคมาดูอีกนะครับอุ้ยหุย ยังเต้นเฉยวะโอ้โห ปีนเลยโอ้สุกแล้วนะครับเห็นไหม สุกแล้วสุกแล้วโอ้ กรอบจังเลยนะครับโอ้โห นี่ทีนี้เราก็มอดไฟเลย สวยไหมสวยไหมสวยไหม นี่ไง โอ้โห ยอด นี่ เห็นไหมครับ เราต้องเอาออก ถ้าไม่ออกมันจะไหม้อะครับ เราก็เอามา มาวางไว้ตรงนี้ นี่ไง โอเค เดี๋ยวนิดหนึ่งนิดหนึ่งเราก็เอาไปใส่จาน นี่ไง พี่บอกไปใส่จาน นี่ ผมไม่อยากให้มันไหม้ โอ้โห เห็นไหม เห็นไฟไหม นี่ สวยด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้มันต้องสวย แล้วก็ แล้วก็ปลาต่อเลย เหมือนไม่ได้ตัด <laughs> ใช่ไหม นี่ไง โอ้โห สุดยอด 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 นี่ไง สวยไหม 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 นี่ โอเค จะเอากล้องขึ้นไปให้ดู เราต้องระวังนะ ระวัง ระวัง เพราะว่าน้ำมันมันร้อน โอเค there you go น่า สวย ทีนี้ แล้วก็ไปกินกันนะครับ ไม่ใช่ไปกินกัน แล้วก็ไปกินปลา <laughs> นี่ผมจะทานกับไอ้แจ่วหวาน สไตล์เวียดนาม นี่ไง ข้าวหุงก็ร้อนๆ โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ไง เราก็เอาถ้วยออกมา แล้วก็ตักข้าว เฮ้ย แล้วผมก็จะทานกับอาส้ม ผักส้ม อือหือวันนี้พูดภาษาอีสาน แล้วก็ไทย ลาวนิดนึง เอฟ ซี ตามใจ เอฟ ซี เอฟ ซี เข้าใจนะ ไม่ต้องโลกสวยนะครับ ลาวกับไทยแล้วก็พี่น้องกัน เหมือนดังละข้าวเหนียวติดมือใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ พูดเองตอบเองว่าไอ้นี่ เฮ้ย สุดยอด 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 นี่ไง อู้พอละสิ โอ้ ตาใหญ่ก่อนท้อง โอ้ย ไม่เป็นไร เอาสิ โอเค หาแล้วมากิน แล้วมาทานด้วยกันนะครับ อือหือโอเค เดี๋ยว ผมจะไปจัดโต๊ะก่อน